สำหรับตัวเองคือหนูรู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญในในการที่เราจะได้มงกุฎในในปีนั้นหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของลุค final look ของเรา แล้วในวันนั้นคือหนูต้องยอมรับว่า สิ่งหนึ่งที่ทำให้หนูรู้สึกไม่มั่นใจอ่ะก็คือในเรื่องของชุดเหมือนกัน เพราะว่าเรามีการแบบว่าคุยกันแล้วว่าชุดควรจะแบบออกมาประมาณไหน
อืม
แล้วหนูก็ได้ request ไปแล้วว่าเนี่ยเรารู้นะว่าตัวเองอ่ะจะต้องใส่ชุดประมาณไหนถึงจะแบบดูโดดเด่น
อืม
ขอเป็นเกาะอกได้ไหมขอให้แบบว่าไม่มีการปักตรงขาหรือว่าแบบขอให้ไม่ต้องแหวกสูงขนาดนั้นได้ไหมเพราะว่าขาของเรายาวอยู่แล้ว
อืม
คือเราก็จะแบบ list ไปเลยว่าเนี่ย ไม่เอาอะไรรุงรังเยอะๆ ขอให้แบบว่าไม่มีปักอะไรแบบนี้แต่ว่ากลายเป็นว่า หนูมาลองชุดจริงๆ คืนก่อนที่หนูจะไปประกวด
อืม
คืนก่อนที่หนูจะบินไปประกวดแล้วหนูก็แบบร้องไห้เลย
อืม
เพราะว่ามันไม่เหมือนกับที่เราคุยไว้สิ่งที่เราขอไปมันไม่ได้สักอย่างค่ะ
อืม ความมั่นใจ
ความมั่นใจมันก็เลยมีการลดลง แล้วก็
อืม
ในเรื่องของ
อืม
Final Look ก็คือมีการแบบว่า ช่างช่างหน้าเขาก็จะมาเติมเติมปาก เติมนู่นนี่นั่น ซึ่งตอนนั้นอ่ะ
ช่างของกอง
ใช่ช่างของกอง มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบเราก็ไม่ได้เห็นหน้าของเราก่อนที่จะขึ้นเวทีหนูก็แค่รู้แค่ว่าเขาว่าทาปากสีแดงแล้วนะ
อืม อืม
แต่ว่าเขาบอกว่ามันแบบให้ match กับชุด
มันไม่มีเวลาในการ
คือคือไม่มีเวลาเพราะตอนนั้นหนูยังกังวลกับชุดอยู่อะว่ามันเป็นคอเซ็ตเชือก แล้วตอนนั้นคือหนูขอคอเซ็ตแบบซิปจะได้แบบว่าเออไม่ต้องกังวลว่าว่าใส่ออกมาจะเป็นยังไง
ฉัน อืม
แต่ตอนนั้นคือกังวลว่าจะใส่ชุดทันหรือเปล่าด้วยเวลาแบบหลังเวทีแค่ห้านาทีอะค่ะ
อืมอืม อืม พอออกมาก็เลยมันมี่ความมั่นใจหลาย
ใช
ๆอย่าง
อันนั้นก็คือสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่า final look ของเราก็น่าจะมีผลต่อคะแนน
อืม
แล้วก็
อย่างชุดพี่อย่างเงี้ย
ชุดพี่โจที่ทำใส่ขึ้น final
อืม เนื่องจากว่าน้ำหนัก ตอนนั้นยังไม่ไม่เข้าที่เข้าทางนะนี่พูดตรงๆแบบจริงๆก็คือเราก็ทำ อ่าชุดที่ เป็นการดึงเชือกเพื่อเก็บไว้ก่อนเออ
โครเซ็ต อืม
แล้วก็ ภาพชุดเนี่ย เรานึกถึงอ่ามันจะเป็นภาพอะไรที่ จะต้องเป็นภาพ ที่รู้สึกมันยังไม่เคยเห็นนะ
อืม
เออที่เนาะ
อยากได้ structure ใหม่ๆที่ยังไม่เคยเห็นในเวทีนางงาม
ใช่ใช่ใช่เออ แล้วก็ เรานึกถึงตอนที่มันอยู่ เรียงอยู่ด้วยกันเนี่ย
รวมกับเพื่อน
ถ้าเกิดเออ เราอยู่ในเชฟเดียวกันหมดเนี่ย
ๆมันก็กลืน
พี่ยังไม่แน่ใจว่า
จะ outstanding ไหม
ใช่ หรือว่าจะ อะไรจะสู้เขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมันอยู่ใน
อืมอืม
shape เดียวกัน
อืม
พี่ก็เลยคิดว่าการเดินออกมาเนี่ยมันจะต้องสร้างภาพใหม่ที่แบบลืมทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันก็คือภาพการใช้ชีฟองปิวนั่นแหละอืม
ก็คือวัตถุประสงค์ของการทำธุรกิจแบบนี้ที่ตีความออกมา
ใช่
แต่ประเด็นน่ะพี่โจ้มันไม่ได้อยู่ที่ชุดว่าเป็นจีฟองบานอย่างเงี้ยอะไรแบบนี้
ซึ่ง อืม
อืม
ประเด็นมันอยู่ที่ว่าพอออกมามันดูทำให้น้องอะดูตัวใหญ่มาก ชุดเนี้ย
อืม ซึ่ง พี่ว่าภาพแรกอ่ะที่ก่อนจะเห็นว่าตัวใหญ่เนี่ย พี่ว่าทุกคนมองไม่เห็นหรอก เพราะทุกคนเห็นว่ามัน มันปลิวก่อนนั่นคือภาพแรก
มันสยามมาก่อน
แล้วมันคือ ภาพแรกที่พี่พี่คิดว่ากรรมการมันลงคะแนนตอนแรกอ่ะ
อืม
แล้วพี่พี่ต้องการภาพที่มันวุบขึ้นมาก่อน
ให้แบบว่า
ภาพจำคือแบบเห็นฟึบ่แรกที่เขาจะก้มไปกดกดคะแนน
เออ ใช ปุ๊บแรก ก่อนที่เขาจะมายืนนิ่งๆแล้วก็ รอคนอื่นอ่ะ
เพราะสุดท้ายแล้วน้องก็ perform จนเอาชุดพี่โจเข้ารอบห้าคนสุดท้ายอะ
อืม
เออก็ก็ใช่ไงแต่ว่าพอเราเห็นตอนแรกอะชุดที่ออกมา
ถูกไหมล่ะ เออ
คือชุด
present มันดูตัวใหญ่
ชุดตัวใหญ่หรือไม่ใหญ่เนี่ย เอ่อชุดมันต้องสร้างมาในในในลักษณะที่ ต้อง สร้าง body น้องก่อนอ่ะโดยที่การการ เขาเรียกอะไรวะสร้างโครงสร้างอ่ะเออหลอกสไตล์ทำโครงสร้างอ่ะ
หลอกสายตาหลอกสายตาให้มี curve
งั้นตอนที่ตัดมาคือโครงสร้างใหญ่อยู่แล้วเหรอ
อืม
เราบีบ
คอเซ็ตมันดึงได้ไง
เนี่ย
อ๋อ
เธอ
ข้างหลังอ่ะ จริงๆที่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 เห็นเป็นแวบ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 ตรงเนี้ย
เออเออ
แต่จริงแล้วข้างในคือเขาเสร็จดึงเชือกเพื่อเพื่อให้บีบให้เลย
เธอ
อุ้ยงั้น
ให้มี curve
เธอเอาจริงๆคอเซ็ตน่ะคนเอวสามสิบดึงคอเซ็ตให้เหลือเอวยี่สิบสี่ยังได้เลยนะ
งั้นแสดง ถ้างั้นแสดงว่านางต้องอึดอัดน่าดูเลยนะ
ก็ต้องเพื่อความสวย
เอ่อ เราน้อง น้องสามารถลดลงทันจนจนวันนั้นแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ เราอยู่ในภาวะเสี่ยงที่ที่เรายังไม่รู้ว่าจะทันไม่ทันเราต้องทำชุดเพื่อให้อยู่ใน shape ใน
เผื่อไว้ก่อน
อ๋อแสดงว่าพี่โจ้ทำตั้งใจทำเป็นคอนเซ็ปต์เพื่อว่าจะได้แบบว่าขยายหดได้อย่างนี้เหรอ
shape นั้นให้ได้ คือ ต้องบีบให้ได้เท่านั้น
ตามที่เราคิดไว้
เออ
อืม
เพราะว่าอ่ะ
ถ้าเป็นซิปมันจะทำไม่ได้ไงมันต้องเป็นโครเซต
ซึ่งซึ่งเราไม่รู้ว่าอ่ะสมมุติคนคนหนึ่งเนี่ย จากสองสามอาทิตย์เนี่ยเขาจะลดลงยังไง
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราต้องสร้าง body ที่จะอยู่ในโครงนั้นให้ได้ก่อน
อ
ก็คือการ
อืม
ื
บีบ
ม มันก็คือเป็นการแก้ปัญหา
เนาะ
เออ
เนาะ
ใช่
ซึ่งน้องก็ทำสำเร็จนะเพราะว่าวัน วันที่เขาใส่อ่ะ
มันประกวด
ประกวด
ก็ชุดว่ายน้ำก็ยังพอได้อืมที่ว่ายังเข้าที่เข้าทางแต่ว่า
อืม ก็คือลงมาแล้วแหละ
เข้าใจว่าการทำงานอยู่บนภาวะความเสี่ยงนะเออก็ยังไม่รู้ว่าจะเท่าไหร่เออกูต้อง save ก่อนเนี่ย
อืมอืม ทำไปเพื่อให้แบบว่าได้ต้องใส่ได้จริงด้วยคนหน้างานอะไรอย่างนี้อืม
ใช่อืม
อ่ะ
เอาล่ะ
ก็ตามนั้น
ก็ตามนั้นที่พวกเธอเห็นเนาะ
นะฮะ
เนาะ
ปีต่อไป
ก็พูดได้ว่า พูดความจริง
เขาบอกว่าชุดของตอนฟ้าใสตอนนั้นจริงๆมันต้องเป็นสีน้ำเงิน
จริงแล้ว
อืม
จริงไหม
จึง
สีฟ้าไม่ใช่หรอ
สีไม่รู้ไงก็
น้ำเงินหรือ
ต้องทน
มีคนบอกว่าสีน้ำเงิน
นั่นน่ะ
แล้วทำไมถึงกลายเป็นสีแดง
พี่โจ้ plan ไว้จะเป็นสีฟ้า
ได้ แต่ป้าสายมาขอบอกว่าขอเปลี่ยนเป็นสีแดง
ทำไมถึงเปลี่ยน
ก็เกี่ยวกับดวง
อ๋อแต่ว่าคือแล้วแล้วแล้ว
เกี่ยวกับฉลกสีต่างๆสีมงคล
อ่ะแล้วสีสีน้ำเงินได้สีน้ำเงินสีฟ้าสีน้ำเงิน
ถึงว่าก็ก็เตรียมทำผ้าแล้วไม่ได้ตัดก็ต้องเปลี่ยนเป็นสีแดงก็พิมพ์ผ้าใหม่
ได้ตัดไหม
ผ้านี้
ก็ชุดสีน้ำเงินไม่ได้เกิดขึ้นจริงไงเป็นสีแดงแทน
อ๋อ
อืม
คือไม่ใช่ว่าเสร็จแล
ใช่แบบเดียวกันฮะ
้วแล้ว เลาะผ้าทิ้งไม่ใช่
แต่พี่โจสั่งผ้าสีน้ำเงินมาแล้วไงใช่ไหมล่ะเออ
อืม
คือการทำงานคือ ลายผ้านี่มันการสั่งปริ้น
อืม
ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดชิ้นมั้งรู้สึก
โอ้ my god สี่สิบเอ็ดสี
อืม
ก็เพราะว่ามันเป็นชิ้นส่วนที่
แต่แล้วแต่
อืม
ถูกตัดนะฮะ
ก็มาประกอบด้วยกันอืม
ใช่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 
แล้วสั่งปริ้นไปแล้ว
ก็แต่ก็เปลี่ยนสี
อ๋อก็คือไม่ไม่มีอะไร
ก็ก็เปลี่ยน เปลี่ยนสีเป็นโทนแดงก็ทำแดงเปลี่ยนเป็นแดง
ก็ตามที่น้องเขาสบายใจจะใส่ก็เปลี่ยนให้
ก็ตามที่คนที่จะใส่เนาะ
ใช่เขาสบายใจจะใส่สีแดงก็สี
ซึ่งซึ่งมันสำคัญ
เนาะ
แดง
มากนะก็คือมันต้องคนคนใส่ต้องรู้สึกด้วยอ่ะ
confident เนาะ
ไออีพวกผี
ใช่
อืม
กูถามให้แล้วนะเดี๋ยวหาว่ากูไม่ถามให้อีก
จบ
อืม
เออ
เออก็คือจริงๆมันเกิดเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริง
จริงจริงจริงซึ่ง
อืม
เนาะ
มันมันมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ลำบากมากแต่ก็ทำให้ได้อืม
อ๋อ
เพราะถ้าลำบากมากก็ไม่ทำ
แต่ตอนนั้นไม่แต่ตอนนั้นชุดไม่ไม่ไม่แต่ตอนนั้นคือพี่โจสั่งแล้วแล้วมันออกหรือยัง
แต่สีน้ำเงินแล้วแต่ยังไม่ได้พิมพ์ก็เลยก็
อ๋อยังไม่ได้พี่โอเ
เออ
เลยต้องเสียเวลาในการเปลี่ยน
ค
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ